สวัสดีครับ สวัสดีแฟนช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคอนนอร์กัลลาเกอร์นะครับที่ตอนนี้นะเชลซีนะครับได้ข่าวมาอีกแล้วนะครับว่ามีความคิดพิจารณาที่จะขายคอนนอร์กัลลาเกอร์ออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวไม่ก็ซัมเมอร์นี้นะครับแต่ผมมองว่าตลาดหน้าหนาวเนี่ยอาจจะยากนะครับแต่ซัมเมอร์นี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับฝากทุกคนกดติดตามช่องคันปากฟุตบอลช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้หน่อยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดกันเลยดีกว่านะครับ ก็รายงานนี้นะครับที่ผมเห็นมานะครับเป็นทางด้านของเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าวชื่อดังนะครับได้ระบุว่าเชลซีนะอาจจะพิจารณาขายคอนนอร์กัลลาเกอร์ออกจากทีมด้วยสองปัจจัยหลักเลยนะครับอย่างแรกเลยนะก็คือต้องการหาเงินเพิ่มเพื่อไปซื้อแข้งใหม่ อย่างแรกเลยขอพูดถึงอย่างแรกก่อนอย่างแรกขออยากอยากอยากได้เงินเพิ่มเพื่อจะไปซื้อนักเตะใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเชลซีสมมตินะขายคอนนอร์กัลลาเกอร์ไปเนี่ยเชลซีจะได้เงินเต็มๆนะครับไม่ได้เสียอะไรไม่ได้หักอะไรนะครับไม่มีต้นทุนเพราะว่ากาลาเกอร์เนี่ยเป็นเด็กปั้นของสโมสรอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้โอ้โหช่วงซัมเมอร์ที่แล้วอ่ะเชลซีแม่งเสริมยับยับไม่ว่าจะเป็นเอนโซไม่ว่าจะเป็นมอยเซสไกเซโดหรือแม้แต่โคพาเมอร์หรือแม้แต่คนอื่นอ่ะเชลซีซื้อมายับแล้วใช้เงินไปสองร้อยกว่าล้านไม่แปลกเลยนะอันนี้ที่เชลซีอยากได้เงินเข้ามาในทีมบ้างเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าที่จะหลีกอ่าหลีกหนีกฎ Financial Fair Play ไม่ให้โดนไม่ให้โดนลงโทษอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง ไอ้ข้อแรกเนี่ยคือผมก็ไม่ตกใจแต่ไอ้ข้อที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟังนะครับข้อที่สองนะครับก็คือ กองกลางของเชลซีนั้นค่อนข้างล้นอาจจะต้องปล่อยบางคนออกไป โดยตอนนี้มีสเปอร์และนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจนั่นก็คือคอนนอร์กัลลาเกอร์ ถามว่ากองกลางล้นจริงไหมจริง กองกลางเนี่ยมีทั้งโคพาเมอร์มีทั้งทางด้านเอ่อเอนโซมีทั้งไกเซโดมีทั้งโรมิโอลาเวียหรือแม้แต่ เอียนแมสเซนอะไรพวกนี้ก็เล่นได้หมดแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของกาลาเกอร์ไกเซโดและโคพาเมอร์ไม่งั้นก็เอนโซที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวประจำอยู่แล้วเป็นตัวหลักๆอยู่แล้วที่ได้เล่นกองกลางตัวจริงนะครับซึ่งอันนี้คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่ากองกลางมันก็ล้นจริงแหละแต่ตอนนี้กูถามจริงเชลซีมึงคิดจะปล่อยจริงหรอ ข่าวแม่งมาทุกๆวันแม่งผมอยากบ่นจริงๆนะผมเห็นแบบแต่ละข่าวเนี่ยคือผมแบบ ไม่อยากให้ขายจริงจากใจจริงอะโอเครู้แหละว่าฤดูกาลที่แล้วเฮ้ยกาลาเกอร์มันไม่ได้โหดขนาดนี้มันเล่นไม่ได้ดีขนาดนี้แต่ เฮ้ยคือเรามองในแง่ฤดูกาลนี้น้องมันมีความพยายาม และน้องมันเล่นดีขึ้นจริงๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการจ่ายหรือแม้แต่ สไตล์การเล่นหรือแม้แต่เขาเรียกว่าอะไรอะ ความกล้าในการที่จะพาตะลุยบอลขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยกาลาเกอร์แม่งดีกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะแยะ เออที่จะต้องปรับอย่างเดียวก็คือการยิงแค่เพิ่มอ่าประตูแค่นั้นแหละนอกนั้นแม่งกาลาเกอร์มันดีหมดอะแล้ว ในเกมล่าสุดที่เจอกับนิวคาสเซิลในคาราบาวครับเนี่ยกาลาเกอร์ก็เป็นคนที่ เล่นดีที่สุดของเชลซีดูสถิติดิครับได้ Man of the Match เจ็ดจุดเก้า นะครับโอ้โหเยอะกว่าไกเซโดเยอะกว่าโคพาเมอร์เยอะกว่าเอ็นคูเยอะกว่าแจ็คสันเยอะกว่าโบย่าเยอะกว่ามูดิกเยอะกว่าทุกคนในทีม ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงอะไรมันแสดงให้เห็นถึงว่ากาลาเกอร์นั้นเล่นกับเชลซีโคตรดีนะครับแล้วสถิติของกาลาเกอร์นะครับตอนนี้นะทำไปสี่แอสซิสต์มากที่สุดของเชลซี clean sheet ทำไปยี่สิบสามเกมมากที่สุดของเชลซีอันดับหนึ่ง tackle ต่อเกมทำไปสี่สิบห้า มากที่สุดของเชลซี interception ทำไปยี่สิบสี่อันดับหนึ่งของเชลซี possession โอกาสชนะเนี่ยชนะเนี่ย possession เนี่ยอันดับหนึ่งของเชลซี ทุกๆอย่างกาลาเกอร์แม่งอันดับหนึ่งหมดแล้ววิ่งทั้งหมดวิ่งทั่วสนามเนี่ยวิ่งรวมไปทั้งหมดนะครับรวมๆนะหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรอันดับหนึ่งของเชลซี ดูดิ นี่มันแสดงให้เห็นถึงอะไร มันแสดงให้เห็นถึงว่าเชลซีกองกลางเนี่ยโอเครู้แหละว่าซื้อเอนโซมาแชมป์โลกซื้อไกเซโดมาหนึ่งร้อยล้านมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกค่าตัวซื้อโคพาเมอร์มามีแววดี แต่ถ้าเรายังมองกันจริงๆแล้วอะซื้อลาเวียมาอีกแต่ลาเวียก็ยังเจ็บไม่ได้แสดงฝีเท้าแต่ถ้าเราเรายังมองจริงๆอะไอตัวที่เราเหลืออยู่ไอตัวที่เราแบบ เป็นเด็กปั้นของเราไอตัวที่มันแบบไม่เคยเจ็บเนี่ย มันคือกาลาเกอร์และนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เชลซีผมมองว่าไม่ควรมองข้ามนะเว้ย ด้วยสถิติที่มันเป็นอันดับหนึ่งโอ้โหกี่อันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันน่ะ อันดับหนึ่งของทีมเลยนะเว้ย กองกลางอ่ะ โอ้โห คือยังจะมีข่าวอยากขายเหรอวะโอเครู้แหละว่ามันจะอาจจะมีบางสื่อที่มันอาจจะปั้นข่าวแต่ไอคนที่มันเป็นรายงานอ่ะ มันเป็นเดวิดออนสตีนนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้เลยของฝั่งอังกฤษ ซึ่งมันน่าเชื่อถือได้อยู่แล้วแล้วเชลซีก็มีข่าวจริงๆครับ โอ้โหผมมองว่าถ้าเชลซีขายไปจริงนะไม่อยากนึกสภาพนะครับว่าขายกาลาเกอร์ออกไปเนี่ยกลางเชลซีจะคือเหลือใครอ่ะรู้แหละว่ามันล้นรู้แหละว่ามันเล่นกันได้แต่มันมีเอ็นคูอีกอ่ะเล่นได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะเอ็นคูก็ยังไม่ได้เห็นว่าฟอร์มมันดีขนาดไหนเพราะว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ลงเพิ่งหายเจ็บกลับมาลงได้แป๊บเดียวซึ่งณตอนนี้เอาณปัจจุบันก่อนเชลซี ผมจะบอกให้ว่ากาลาเกอร์เนี่ยไม่ควรขาย ดูให้จบซีซั่นก่อนเอาจริงไหมเผลอๆนะดูถึงจบซีซั่นนะถ้าให้ผมตัดเกรดนะผมมองว่ากาลาเกอร์ก็ยังต้องอยู่ต่อเชลซีว่ะ เออ ด้วยการที่เล่นดีขนาดนี้ด้วยการที่จ่ายบอลด้วยการที่ทุ่มเทด้วยการที่เป็นกัปตันทีมมี passion สูงหลายๆอย่างกาลาเกอร์แม่งดีทุกอย่าง และมันเป็นเอาง่ายๆนะฤดูกาลนี้ผมมองว่ารู้แหละว่าโคพาเมอร์เล่นดีสร้างสรรค์โอกาสได้แต่ถ้าถามถึงกองกลางตัวข้างล่างกองกลางแบบประจำเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าโคพาเมอร์นั้นเล่นปีกปีกได้ใช่ปะเออถ้าถามถึงกองกลางแบบหลักๆแล้วเนี่ย กาลาเกอร์เอนโซไกเซโดเนี่ยสามตัวเนี้ยถ้าถามถึงจริงๆนะถ้าถามผมนะ ผมมองว่ากาลาเกอร์ฤดูกาลนี้เล่นดีกว่าเอนโซกับไกเซโดอีกเออจริงๆ โอ้โห แล้วถ้าเชลซีขายไปจริงนะ ผมจะโคตรเสียดายมากๆเลยนะเว้ย ส่วนหนึ่งนะ สมมตินะ ถ้ากาลาเกอร์ยังเล่นได้ดีแบบนี้ แล้วถ้าสมมติเชลซีขายเนี่ย อย่างแรกเลยที่เชลซีจะเสียคืออะไร อย่างแรกเลยนะ เชลซีจะเสียไอ้ความเป็นผู้นำรู้แหละว่ามีเตียโกซิวาอยู่ แต่ฤดูกาลหน้าเตียโกซิวาจะอยู่กับเชลซีหรือเปล่าก็ไม่รู้ และมีและมีข่าวด้วยนะว่าเตียโกซิวาอาจจะไม่ต่อสัญญา อย่างแรกเลยจะเสียความเป็นผู้นำเพราะว่าอะไร เพราะว่าโอ้โห ทั้งเบนชีวิลทั้งลิสเจมรู้แหละว่าเบนชีวิลจะกลับมาแต่ทั้งสองคนเนี้ยกัปตันทีมอ่ะอันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะแม่งเจ็บง่ายอยู่แล้วเว้ยหนึ่งเสียความเป็นผู้นำสองเสียคนวิ่งไล่แดนบน และเสียคนที่เป็นผู้นำในการวิ่ง press เพราะอะไรเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยกาลาเกอร์นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการวิ่งไล่บอลให้เพื่อนเนี่ยวิ่งไปเป็นแถบ นี่แหละคือกาลาเกอร์ที่มีพละกำลังที่ดีและไม่ค่อยเจ็บ สามเลยคืออะไรสามเลยคุณจะขาดคนที่ตัดเกมจากเท้าคู่แข่งแบบสมมตินะคู่แข่งแม่งสวนกลับมาอะไรแบบเนี้ยกาลาเกอร์นะครับจะชอบไปตัดเกมบ่อยๆและ มันเป็นสิ่งที่เขาถนัดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอยู่แล้ว สี่เลยคุณจะขาดการจ่ายบอลที่ดีเพราะอะไรเพราะว่าฤดูกาลนี้ กาลาเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการยกบอลหรือแม้แต่การจ่ายบอลสั้นหรือแม้แต่การแทง killer pass เนี่ย กาลาเกอร์แม่งทำได้ดีนะเว้ยคุณจะขาดสี่อย่างห้าอย่างพวกนี้ เอออย่าขายนะเชลซีผมเสียดายนะ แล้วสุดท้ายเลยคืออะไร สุดท้ายเลยถ้าสมมุตินะครับอันนี้สมมุตินะถ้ากาลาเกอร์ไม่อยู่กับเชลซีจริงๆแล้วเชลซีได้มาสี่สิบล้านเนี่ย ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าไอ้สี่สิบล้านตรงนั้นน่ะเชลซีจะเอาไปซื้อใครวะ รู้แหละว่ากาลาเกอร์แม่งขายไปก็ได้ตังค์แบบกินเปล่าฟรีๆอ่ะมันเป็นเด็กปั้นสโมสรแต่ไอ้สี่สิบล้านนั้นน่ะ คุณจะไปซื้อใครในยุคนี้วะที่มันเป็นเกรดที่แบบเล่นได้ระดับเนี้ยรู้แหละว่ากาลาเกอร์แม่งเพิ่งเล่นได้ปีเดียวเว้ย แต่ไหนๆมันก็เล่นดีแล้วอะไหนๆมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนากับเชลซีแล้วอะ ถ้าสมมติคุณจะไปหาซื้ออะในเกรดที่แบบนี้และอะไม่ไม่ใช่ในเกรดในฟอร์มที่เป็นแบบนี้หน้าปัจจุบันแบบเนี้ย สมมุตินะถ้ากาลาเกอร์เล่นจบฤดูกาลเนี่ยถ้าคุณจะไปหาซื้อนักเตะกองกลางที่เล่นได้กับกาลาเกอร์ณตอนนี้อ่ะสี่สิบล้านอ่ะ คุณจะไปซื้อใครวะ ไม่มีไอ้เหี้ยยังต่ำนะครับหกสิบเจ็ดสิบล้าน เออนี่มันคือเหตุผลหนึ่งนะที่ผมไม่อยากให้เชลซีปล่อย แต่ถ้าปล่อยจริงๆถามว่าเสียดายไหมเสียดาย แต่ถ้าสมมติไหนๆมันก็ต้องปล่อยอยู่แล้วอะ ผมอยากให้เชลซีนั้นลองปั้นกับเอ่อโคพาเมอร์ เล่นเป็นกลางรุกไปเลยเพราะว่าโคพาเมอร์เนี่ยนัดที่แล้วก็เล่นดีเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ผมมองว่าไอ้คนที่มันเล่นไม่ดีอะเชลซีควรปล่อยแต่ไม่ควรเป็นกาลาเกอร์ณตอนนี้เพราะว่ากาลาเกอร์ครองสถิติอันดับหนึ่งของเชลซีแทบจะทุกอย่างในแดนกลางเอออันนี้คือเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าสถิติมันก็ไม่เคยโกหกใครนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของกาลาเกอร์ที่เชลซีมีข่าวจะปล่อยมีมีข่าวจะปล่อยจะปล่อยจะปล่อยอยู่นั่นรู้แหละว่าหิวเงินรู้แหละว่าอยากให้ เลี่ยงกฎ Financial Fair Play แต่มันมันต้องไม่ใช่กาลาเกอร์ดิวะ เออ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมคือมึงคือมึงไม่ต้องใช่ไม่ไม่ต้องเป็นกาลาเกอร์อ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นคนอื่นก็ได้ เออ แค่นั้นขอแค่อย่าเป็นกาลาเกอร์ณตอนนี้นะครับ แล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของกาลาเกอร์นะครับกองกลางที่ผมไม่อยากให้เชลซีปล่อยณตอนนี้นะครับสำหรับนี้ คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าปล่อยนะเว้ย อย่าปล่อย เออ